สวัสดีครับ พวกเรา Big Ass คุณกำลังชม BTV ข่าวล้ำนำบริการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ BTV Here We Go นะครับสัปดาห์นี้พิเศษมากนะครับจะพาท่านผู้ชมมาดูนวัตกรรมใหม่นะครับที่เป็นฝีมือคนไทยนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับอยู่ที่ Torch Innovation ในชลบุรีนะครับเรามาดูดีกว่านะครับว่านวัตกรรมที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับเป็นนวัตกรรมตัวไหนและมีความน่าสนใจขนาดไหนติดตามชมได้เลยครับ และสัปดาห์นี้นะครับพิเศษมากเลยนะครับเพราะว่ารายการ BTV Here We Go นะครับเรามีการยกกองมาถึงชลบุรีเลย เพื่อมาดูนวัตกรรมใหม่นะครับที่สำคัญนะครับเป็นฝีมือคนไทยด้วยขอต้อนรับคุณเสาสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตให้คุณเสาแนะนำตัวท่านผู้ชมก่อนเลยครับ
ครับ ผมธนิตวิรัชพันธ์ครับ ซี อี โอ บริษัท Torch Innovation เราเป็นบริษัทผู้พัฒนาอุปกรณ์ ไอ โอ ที นะฮะก็เราก็เปิดดำเนินการมาปีนี้เป็นปีที่ สิบสี่ นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็แต่ก่อนเป็นวิศวกรออกแบบอยู่ที่ ไอ บี เอ็ม ที่อเมริกา เราก็
อืม
ใช้ความรู้ทางด้านการออกแบบฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับจาก
ครับ
Silicon Valley เนี่ยเอามาใช้ในการสร้าง Product นวัตกรรม เพื่อช่วยตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้า ซึ่งเรามีกลุ่มทั้งโลจิสติก แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมครับ
ครับที่ผ่านมาเนี่ยบริษัททอสนะครับมีการผลิตสินค้าอะไรออกสู่ตลาดบ้างล่ะ
ครับที่ผ่านมาเราก็จะมี จี พี เอส ติดตามรถยนต์ เรามีกล้องวงจรปิดออนไลน์ที่ติดในรถนะฮะเรามีตัวตรวจวัดสุขภาพก็คือตัวนี้ตัวล่าสุด
อืม อันนี้คือตัวล่าสุดเลยใช่ไหมครับที่เราจะพูดถึงตรงนี้ใช่ไหมครับสำหรับตัวนี้คืออะไรครับให้คุณเสาอธิบายท่านผู้ชมฟังหน่อย
ครับ ใช่ครับ ตัวนี้เราเรียกว่า Tenko Robot
อืม
นะฮะ ซึ่งชื่อภาษาไทยก็คือเครื่องตรวจวัดสุขภาพพนักงาน
อืม
แบบออนไลน์
เรียกได้ว่าคล้ายๆกับเป็นพยาบาลประจำโรงงานใช่ไหมครับ
ก่อนเริ่มทำงาน อ่าใช่ครับ
สามารถตรวจวัดได้เลยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ
ก็ อันนี้ก็เหมือนเรามีพนักงานหนึ่งคนอยู่ที่อยู่ที่โรงงานของเรา
อืม ครับ
นะครับก็เพื่อช่วยเรื่องการประหยัดประหยัดคนเข้าไปแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถทำงานได้ตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ็ด
อืม
วัน
ครับแล้วความน่าสนใจของเจ้า Tenko เนี่ยคือยังไงให้คุณเสาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ครับเอ่อ ตัวนี้จะเป็นการตรวจความพร้อมของพนักงานก่อนก่อนเริ่มทำงานนะเช่น เราต้องการดูว่าคนเนี้ยก่อนเริ่มทำงานเขามีค่าปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายหรือเปล่าเมื่อคืนเขาไปดื่มเหล้ามาหรือเปล่า นะถ้าไปดื่มเหล้ามาต่อให้เรานอนเช้ามาเนี่ยค่าแอลกอฮอล์มันจะยังค้างอยู่ในร่างกายนะครับทำให้
อืม อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ระหว่างทำงานประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ร่าง ใช่ครับ ฮะ
และเห็นว่ามีสองเครื่องเลยอันนี้คือเหมือนกันหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นตัวเดียวกัน
เอ่อตัวนี้จะเป็นตัวครบฟังก์ชันทุกอย่างนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กลงมาซึ่งเป็นรุ่นประหยัดลงมานะครับ
อืม อืม เรามาทีละตัวดีกว่ามาดูที่ตัวนี้ก่อนครับให้คุณเสาอธิบายหน่อยว่าตัวเนี้ยอ่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแตกต่างกับตัวนี้ยังไงเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยครับ
ฮะ ครับตัวนี้หลักๆเราก็จะเน้นเรื่องการตรวจวัดแอลกอฮอล์ในร่างกายนะครับ
อืม
ก็จะมี เราจะมีหลอดที่อยู่ด้านข้างเนี่ยให้หยิบหลอดขึ้นมาเพื่อเป่าเข้าไปที่ตรงนี้นะครับเครื่องนี้ก็จะทำการตรวจวัดว่ามีแอลกอฮอล์จากลมหายใจหรือเปล่าเสร็จแล้วในระหว่างที่เป่าเนี่ยก็จะมีการถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตนว่าคนเนี้ย
อืม อืม อืม
คนนี้นะเป็นคนเป่ามีรูปถ่าย
ก็คือยืนยันได้เลยว่าคนเนี้ยค่าแอลกอฮอล์เท่าไหร่แล้วก็มีรูปภาพที่มันสามารถลิงก์ใน iCloud ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับค่าข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งขึ้นบนคลาวด์แบบเรียลไทม์เพราะฉะนั้นส่วนกลางเนี่ยก็จะสามารถรับรู้ได้ว่าขณะนี้มีคนมาเป่าคนใช้งานเนี่ยมีค่าแอลกอฮอล์เท่าไหร่โอเคไหม
อืม อืมชื่ออะไร
ชื่ออะไรแผนกไหน
หน้าตาแบบไหน
อ่านั้นภาพถ่ายมาแล้วก็
อืม
ตัวนี้ก็จะมีการวัด อุณหภูมิที่ฝ่ามือนะครับแล้วก็มี มีการวัดตาบอดสีได้ด้วย นะ
อืม ความแม่นยำของเขาล่ะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ส่วน อันนี้มีเป็นเกรดความแม่นยำเดียวกับระดับที่ตำรวจใช้ในการตั้งด่านนะครับคือเราใช้เซ็นเซอร์ที่เรียกว่า
อืม
Fuel Sensor นะครับมีความแม่นยำสูงแล้วทุกเครื่องที่ออกจากเราไปไม่ว่าเครื่องเล็กหรือเครื่องใหญ่เนี่ยจะมีการสอบเทียบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เราจะมีใบการสอบเทียบมาให้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความแม่นยำเนี่ยเกรดระดับเดียวกับอุตสาหกรรม
ครับ ครับ
ครับ
แล้วสำหรับเครื่องนี้ล่ะครับมีความแตกต่างจากเครื่องนี้ยังไง
เครื่องนี้ฮะ
อันนี้ สามารถวัดตาบอดสีได้แล้วก็วัดค่าปริมาณแอลกอฮอล์ได้แล้วเครื่องนี้ล่ะครับ
ครับ นอกเหนือ ที่กล่าวมาที่เพิ่มเติมก็คือจะมีการวัดความดันก่อน
อืม
นะมีเครื่องวัดความดันให้ มีการวัดความไวประสาทสัมผัสเท้านะความไวประสาทสัมผัสมือนะ
ครับ
แล้วก็เหมือนกันตัวนี้ก็จะส่งค่าทั้งหมดขึ้นบนคลาวด์
อืม
นะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนทางไลน์ทั้งสองเครื่องเหมือนกันมีการแจ้งเตือนทางไลน์
ครับ ครับก็สามารถตรวจวัดได้เลยว่าวันนี้เนี่ยพนักงานคนไหนที่มีค่าปริมาณแอลกอฮอล์สูงก็อาจจะมีการให้หยุดพักงานไปโดยที่เป็นการลด อ่าการทำงานของเจ้าหน้าที่พยาบาลด้วยใช่ไหมครับเครื่องตัวนี้
ครับใช่
เอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะอยากรู้แล้วว่าการทำงานของเจ้าตัวนี้นะครับเป็นยังไงเอาว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูการทำงานของเจ้าเครื่อง Tenko กันครับ
นี่คุณลุงครับ ทีวีที่บ้านคุณลุงสัญญาณไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำคุณลุงครับ บีเน็ต จาก บี ที วี เขามาแรงกับโปรโมชั่นใหม่ ขยับนิดติดละคุ้ม เดิมคุณลุงรับชมเคเบิลทีวีอย่างเดียวเนี่ยเดือนละ สามร้อย บาทถูกไหมครับ ขยับเพิ่มเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ได้แบบ ทู in วัน ทั้งเน็ตแรง สามสิบ เมก และรับชมเคเบิลทีวีฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าอุปกรณ์หรือค่าติดตั้งใดๆ แม้แต่บาทเดียวเลยครับคุณลุง เอาลุง
ลุงรีบไปติดก่อนนะพ่อหนุ่มเอ้ย
บี เน็ต จาก บี ที วี ขยับนิดติดแล้วคุ้ม
ถ้าพูดถึงอินเทอร์เน็ตที่แรงและบริการที่รวดเร็ว
บี ที วี วันนี้เราอัปเกรดไปอีกขั้น เข้าใจคนพัทยา และหันมาให้บริการอินเทอร์เน็ตที่ก้าวผ่านความล้าหลัง สู่อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในระบบ Fiber to the Home ที่พร้อมรองรับทุกรูปแบบชีวิตยุคใหม่ บี ที วี High Speed Net ให้บริการบนเครือข่ายที่พร้อมที่สุด ครอบคลุมแล้วทั่วทั้งเมืองพัทยา
แรงเต็มสปีดกับความเร็วตั้งแต่ สิบ ถึง หนึ่งร้อย เมกะไบต์
ติด บี ที วี High Speed Net วันนี้ รับชมเคเบิลทีวีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ฟรี พร้อมการดูแลหลังการขาย ด้วยช่างที่มากประสบการณ์ และบริการที่รวดเร็วกว่าใครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกสบายไปกับการชำระค่าบริการที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะอัปเดตชีวิตได้อย่างราบรื่น และสะดวกสบาย
เปลี่ยนมาใช้ บี ที วี High Speed Net เพื่อชีวิตที่สุดกว่า
สอบถามโทร ศูนย์ สาม แปด สอง สอง ห้า สาม สาม สาม
ผมจะมาบอกว่าวันนี้ บี ที วี สามารถสแกนจ่ายชำระค่าบริการผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือของท่านได้แล้ว เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชันธนาคาร สแกน คิว อาร์ Code แค่นี้ก็สามารถชำระค่าบริการได้อย่างสะดวกสบาย แค่เพียงปลายนิ้ว โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น บี ที วี สะดวกสบาย แค่เพียงสแกน
ปีใหม่นี้คนไทยให้ของขวัญแต่สิ่งดียุคนี้ไม่ต้องแพงแค่ไม่แช่งก็โอเค อ้าวให้ให้เราให้เราเท่ากับแช่งแช่ง แช่งแช่งทุกวันนี้คนไทยไม่มีใครมาแช่งกันกด F ของขวัญแล้วเปกันแต่สิ่งดี
ขอบคุณคนไทยที่ร่วมใจไม่ให้เหล้ากันแล้ว
มาอยู่กันต่อนะครับกับรายการ BTV Here We Go นะครับเมื่อสักครู่นะครับเราไปพูดคุยกับคุณสองนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของรูปแบบการทำงานของเจ้า Tenko แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการทำงานจริงๆแล้วของเจ้า Tenko เนี่ยทำงานยังไงได้บ้างแล้วก็สามารถวัดค่าความแม่นยำได้ขนาดไหนนะครับขออนุญาตเชิญคุณสองนะครับแนะนำอุปกรณ์ได้เลยครับ
ครับก็เดี๋ยวเราแนะนำตัวเล็กก่อนนะครับ ตัวเล็กเลยเรามีสองรุ่นนะฮะ รุ่นรุ่นเล็กตัวเล็กกับตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยเราจะเน้นที่การเป่าวัดแอลกอฮอล์เป็นหลักนะครับ
อืม
ก็หลักการเนี่ยก็อันนี้จะเป็นหน้าแรกนะฮะของการ
ทำงานใช่ไหมครับ
ก่อนการทำงานก่อนเริ่มการทำงานก็จะมีสองโหมดให้เลือกว่าจะวัดแอลกอฮอล์อย่างเดียวหรือจะวัดแอลกอฮอล์แล้วก็ตาบอดสีด้วยนะครับ
อืม เพราะว่าหน้าจอจะเป็นรูปนี่เลยนะครับแก้วแก้วเครื่องดื่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นแก้วเครื่องดื่มแล้วก็เป็นรูปตาใช่ไหมครับสามารถวัดได้พร้อมกันเลยไหมครับหรือยังไง
ครับ อ่าครับอันนี้ก็จะวัดสองอย่าง
ครับ
นะเดี๋ยวเราจะวัดทั้งสองอย่างเลยนะครับเราก็กด
ครับ
ยืนยันตัวตนด้วย คิว อาร์ Code หรือบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี
ก็เราจะใช้บัตรพนักงานที่เป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี หรือถ้าบริษัทไหนไม่มีก็สามารถสั่งได้นะครับหรือจะเป็นใส่เป็นเบอร์โทรก็เข้าไปได้นะครับนี่จะเป็นบัตร
อืม
อาร์ เอฟ ไอ ดี ก็แปะ
กดปุ่มเริ่มทดสอบได้เลยครับ วัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย หยิบหลอดเป่าจากด้านข้างและรอสัญญาณเป่า
ก็จะมีหลอดอยู่ด้านข้างนะครับเป็นหลอดกาแฟทั่วไปก็ได้ครับหรือจะเป็นหลอดที่
เริ่มเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์และเป่ายาวสองวินาที
เอาจากเราก็ได้ เราก็จะเป่าเข้าไปในรูนี้นะครับ
ดีจังไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย
อืม
แล้วก็จะมีการถ่ายภาพในระหว่างที่เราเป่า
แสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้ดื่มมา
ต่อไปทดสอบตา
ไม่ได้ดื่ม
ใช่ไหมครับไม่ได้ดื่มมาอ่าต่อไปตาบอดสี
บอดสี เมื่อเห็นตัวเลขในภาพที่ปรากฏให้ทำการกดเลือกตัวเลขตามที่เห็นจนสิ้นสุดการทดสอบ เริ่มทดสอบ
เราก็เห็นเลขแล้วเราก็จะกดตามเลขที่เราเห็นนะครับ
ครับ
ซึ่งคนที่มีปัญหาด้านตาบอดสีเนี่ยเขาจะมองไม่เห็นเลขบางเลข
คุณไม่มีปัญหาด้านตาบอดสี
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วใช่
นำมือมาบังที่เซ็นเซอร์
ครับ
ไหมครับ
เพื่อวัดอุณหภูมิตามรูปครับ
อันนี้ สุดท้ายก็จะวัดอุณหภูมินะที่ในเมื่อวาน
อืม
สิ้นสุดการตรวจวัด
เมื่อเสร็จแล้วก็จะมี print slip ออกมาให้นะครับ
ครับ
แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะถูกถูกส่งขึ้นบนคลาวด์
อืมของบริษัทใช่ไหมครับ
แล้วก็ ของบริษัทแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนทางไลน์นะ
อืม
อย่างนี้เนี่ย มันก็จะมี alert แจ้งเตือนมา
ครับ
ว่าเออมีคนเข้ามาตรวจวัดนะ
อืม
ชื่ออะไร
ในบริษัทแบบนี้เลย
อ่า บริษัทอะไรแผนกอะไร
เรียกได้ว่าครบถ้วนนะสำหรับข้อมูลใช่ไหมครับอันนี้ก็อันนี้เป็นเครื่องเครื่องตัวแรกใช่ไหมครับเป็นเครื่องที่สามารถวัดได้ทั้งแอลกอฮอล์ตาบอดสีแล้วก็อุณหภูมิ
ค่าเท่าไหร่ ครับ ครับ
มาที่เครื่องต่อไปเลยเป็นเครื่องตัวใหญ่ การทำงานเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับการวัดอุณหแอลกอฮอล์อุณหภูมิจะทำเหมือนกัน
แต่ว่าที่เพิ่มมาคืออะไรครับ
คือการวัดความดันแล้วก็ความไวประสาทสัมผัสเท้าและความไวประสาทสัมผัสมือ
อืม ครับ เดี๋ยวเชิญคุณสองแนะนำการใช้งานได้เลยครับ
นะ เอาแบบ เต็ม option เลยนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเราสามารถเลือกว่าจะวัดแอลกอฮอล์อย่างเดียว หรือวัดความดันอย่างเดียว หรือวัดทั้งสองอย่างพร้อมกัน นะเพราะว่าการวัดความดันด้วยเนี่ยมันก็จะใช้เวลาเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะอย่างวัดแอลกอฮอล์อย่างเดียวเนี่ย จะใช้เวลาไม่เกินสามสิบวินาที
เมื่อกี้นี้ไวมากแค่ประมาณสองวิเห็นเครื่องบอกประมาณนั้น
ไวมาก อันนั้นในการเป่าแต่ทั้ง process เนี่ย
ครับ
จะอยู่ทั้งหมดไม่เกินสามสิบวินาทีต่อคนนะฮะถ้ามีความวันวัดความดันด้วยเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสองนาทีนะครับเพราะว่าการดันเนี่ย
ครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
จะ จะต้องจะต้องรอรอให้วัดให้นิ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะวัดทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
เลือกทดสอบเพิ่มเติมไหมครับ
เราวัด ความไวประสาทสัมผัสเท้ามือตาบอดสีวัดไหมถ้าวัดเราก็กดไป
สามารถเลือกได้ทีเดียวเลยทั้งหมด
เลือกทีเดียวเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็
ครับ สารหัสพนักงาน
ใส่รหัสพนักงาน
หรือว่าจะ
หรือถ้าเป็นแบบติดต่อทั่วไปอาสาก็ใส่เป็นเบอร์โทรก็ได้
ติ๊กได้
กดปุ่มเริ่มทดสอบได้เลยครับ วัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย หยิบหลอดเป่าจากด้านข้างและรอสัญญาณเป่า เริ่มเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์และเป่ายาว สอง วินาที ดีจังไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย เริ่มสอดแขนที่เครื่องวัดความดันได้เลยครับ
เราจะวัดความดัน
หากสอดแขนเรียบร้อยแล้วกดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งบนเครื่องวัดความดันครับ
กรมการขนส่งทางบกคุมเข้มด้านความปลอดภัยของรถบรรทุกและรถพ่วงโดยผู้ประกอบการขนส่งและผู้ขับรถต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดว่าด้วยความ
ในระหว่างที่เราวัดความดันเนี่ย เราก็จะมีวิดีโอประชาสัมพันธ์ของบริษัท
ครับ
ปลอดภัยในการขนส่ง
ให้
เกี่ยวกับอุบัติเหตุประมาณนั้น
และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
คือบริษัทอาจจะ
โดยจะต้องตรวจสอบอุปกรณ์ส่วนพ่วงความพร้อมของรถและคนขับอย่างเข้มงวดการตรวจรถตรวจสอบสภาพความมั่นคง
ประชาสัมพันธ์ข่าวสารทั่วไปหรือว่ามีข่าวสารแจ้งกับทางคนขับรถ
แบบนี้
แข็งแรงอุปกรณ์และส่วนพ่วงของรถก่อนใช้งานทุกครั้ง
บริษัทสามารถทำวิดีโอแล้วก็ลิงก์เข้ามาในระบบ
ได้
ในกรณี
ได้ไหม
ครับ
รถบรรทุกตู้
ได้ทำเองได้เลย
ได้เองเลยครับ
คอนเทนเนอร์ ให้ตรวจสอบและใช้อุปกรณ์ยึดตรึงตู้คอนเทนเนอร์
ประมาณนั้นใช่ไหมครับ แล้วแบบนี้เนี่ยในเรื่องของ
หรือ twist lock กรณีรถเสียหรือขัดข้องให้เร่งดำเนินการซ่อมแซมเพื่อนำรถให้พ้นทางเดินรถ
การทำงานของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าครบชุดเลยสำหรับตัวใหญ่ใช่ไหมครับเป็นตัวอัปเกรดล่าสุด
ใช่ครับ
โดยเร็วที่สุดโดยให้แสดงเครื่องหมายหรือสัญญาณเตือนให้รถคันอื่นสังเกตเห็นได้จากระยะปลอดภัย
ใช่ไหมครับแล้วแบบนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจนะครับหรือว่าอยากจะนำไปติดตั้งที่โรงงานสามารถติดต่อได้เลยใช่ไหมครับที่ทาง
ส่วนผู้ขับรถต้องพัก
ครับ
ไลน์หรือว่าเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ
ผ่อนเพียงพอปริมาณแอลกอฮอล์ในลมหายใจ
ครับผม
สามารถติดต่อที่บริษัทได้เลย
ต้องเป็นศูนย์ไม่เสพสารเสพติด
ครับ
เห็นว่าถ้าเกิดเจ้าเครื่องเทนโกะเนี่ยมีปัญหาสามารถแจ้งซ่อมผ่านทางออนไลน์ได้เลย
ขับรถไม่เกินชั่วโมงการทำงานตามที่กฎหม หมายกำหนดนอกจากนี้ผู้ใช้รถใช้ถนนควรหลีกเลี่ยง
ครับเพราะว่า
เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากนะ
จุดบอดของรถบรรทุกที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติ
เครื่องนี้มีการเชื่อมต่อออนไลน์เราสามารถแก้ไขกันออนไลน์ได้เลย
อืม อืม และระบบอ่าข้อมูลทุกอย่างมันจะขึ้นในค
ความดันสูง
ครับ
ลาวด์เลย
เข้าขั้นรุนแรง
อันเนี้ยผมเนี่ยมีความปัญหาเรื่อง
อืม
ต่อไปทดสอบประสาท
ความดัน
ครับ
สัมผัสเท้าโดยการเหยียบคันเร่งค้างไว้
ความดันก็เลยสูง
อ่า
อ่า
เมื่อเห็นสัญญาณเบรกให้ทำการเหยียบเบรกทันที ทดสอบครั้งที่หนึ่งเหยียบคันเร่งค้างไว้
เราก็จะเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งก่อนนะแล้วเวลา
ครับ
มีมีเครื่องหมายบอกให้หยุดเราก็ต้องรีบเหยียบเบรกเพื่อวัดเพื่อให้เร็วที่สุดนะครับ อันนี้ถือว่าผ่านเดี๋ยว
ครับ
ทดสอบครั้งที่สองเหยียบคันเร่งค้างไว้
ผมจะ ทดสอบแบบแบบไม่ผ่านนะว่าถ้าเกิดว่าเราเราประสาทสัมผัสช้าเนี่ย
ครับ
จะเป็นไง อันนี้ก็คือช้า
ทดสอบครั้งที่สามเหยียบคัน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เร่งค้างไว้
อันนี้ผ่านใช่ไหมครับ
ผ่านครับ
ต่อไปทดสอบประสาทสัมผัสมือโดยการนำมือไปจับที่พวงมาลัยและกดสวิตช์สีเขียวพร้อมกัน เมื่อเห็นรถหักตัดหน้าให้บีบแตรทันที ทดสอบครั้งที่หนึ่งกดปุ่มสีเขียวพร้อมกันค้างไว้
เราจะเป็นรถคันกลางนี่นะที่ที่กำลังโผล่หัวออกมาแล้วเดี๋ยวจะมีรถมาตัดหน้าเราเราจะบีบแตรนะครับ
ครับ อ่าอันนี้ผ่านใช่ไหมครับ
อันนี้ผ่าน
ทดสอบครั้งที่สองกดปุ่มสีเขียวพร้อมกันค้างไว้
เดี๋ยวผมจะทดสอบแบบแบบไม่ไม่ผ่านนะช้า
ไม่ผ่าน อ่าอันนี้ไม่ผ่านใช่ไหมครับ
ทดสอบครั้งที่สามกดปุ่มสีเขียวพร้อมกันค้างไว้
ครับ
อ่าอันนี้ผ่าน
ครับ
ต่อไปทดสอบตาบอดสี เมื่อเห็นตัวเลขในภาพที่ปรากฏให้ทำการกดเลือกตัวเลขตามที่เห็นจนสิ้นสุดการทดสอบ เริ่มทดสอบ คุณไม่มีปัญหาด้านตาบอดสี นำมือมาบังที่เซ็นเซอร์เพื่อวัดอุณหภูมิตามรูปครับ สิ้นสุดการตรวจวัด
เนี่ยก็จะมีสลิปมาให้นะครับ
แล้วก็แจ้งเตือนผ่านทางไลน์เหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่า เหมือนกันครับใช่
แล้วเมื่อกี้เนี่ยเห็นว่ามีการใช้หลอดเป่าลมเข้าไปในเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า นี่มีความปลอดภัยขนาดไหนครับ
ครับ
สำหรับเจ้าเครื่อง Tenko
ในในส่วนหัวเนี่ยเราจะมีการฆ่าเชื้อด้วย ยู วี ซี
อืม
นะครับแล้วก็มีการฆ่าเชื้อด้วยแผ่นกรองนาโนเทคนะฮะ
อืม
คือแบบแผ่นกรองทั่วไปเนี่ยจะเป็นการกรองฝุ่นกรองเชื้อโรคแต่ไม่ได้ฆ่าเชื้อนะแต่แผ่นกรองนี่เป็นแผ่นแผ่นกรองพิเศษ
อืม ครับ
เวลามีเชื้อโรคมาติดที่แผ่นกรองเนี่ยมันจะฆ่าเชื้อที่แผ่นกรองเลย หลังจากที่กรองฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วก็ถึงปล่อยอากาศ สะอาดออกมา
ครับ
ในในส่วนของหลอดแล้วก็ ถังขยะก็เหมือนกันที่ที่อยู่ในตู้เนี่ยก็จะฆ่า
คือใช้แล้วทิ้งเลย
ใช้แล้วทิ้งเลยแล้วก็จะมีการฆ่าเชื้อด้วยด้วย ยู วี ซี ด้วย
อืม เรียกได้ว่าปลอดภัยแน่นอนในเรื่องโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับ
ครับ
และที่ผ่านมาเนี่ยมีบริษัทไหนให้ความสนใจในการสั่งเจ้าเครื่อง Tenko เนี่ยไปตั้งไว้ที่โรงงานบ้าง
ครับตอนนี้ก็มีบริษัทโตโยต้าผู้ผลิตรถยนต์โตโยต้าฮอนด้า
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็บริสโตน แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เอาเครื่องนี้ไปใช้
อืม ครับแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เขาได้มีการสั่งเจ้าเครื่อง Tenko เนี่ยไปตั้งไว้ที่บริษัทเขาแล้ว
ครับก็ผลตอบรับดีมากนะครับเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยประธาน
อืม
Honda บินมาจากญี่ปุ่นมามา audit ที่โรงงาน
อืมด้วยตัวเองเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ ด้วยตัวเองเสร็จแล้วก็ เจอคนที่มีแอลกอฮอล์ในร่างกายในวันนั้นสองคนพอดีแล้วก็ก็ให้ความสนใจว่าเอ๊ะมัน
อืม
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เรามีการตรวจวัด สุขภาพหลายอย่าง
อืม
ก็ ซึ่งสอบถามมาว่าเราจำหน่ายเครื่องไปที่ญี่ปุ่นหรือเปล่านะเราก็
ครับ
กำลังคุยกันอยู่ครับ
อาจจะมีการส่งนอกด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดแบบสมมุติแบบอันนี้แค่ในประเทศก่อนนะถ้าเกิดแบบว่าบริษัทเนี่ยอยู่ชลบุรีถ้าเกิดแบบว่าคนที่สนใจรับชมอยู่แต่ว่าอยู่ภาคใต้อยู่เชียงใหม่นี่สามารถมีการขนส่งไปที่ตามต่างจังหวัดได้ไหม
ต่างจังหวัด ครับเอ่อเราก็อย่างล่าสุดเรามีการส่งไปที่ขนส่งเชียงใหม่นะครับเราก็จะส่งขนส่งไปแล้วก็
ครับมีการติดตั้งอะไรเรียบร้อยเลย
ทางลูกค้าสามารถติดสามารถเอาที่นั่นเอาไปติดตั้งเองได้ติดตั้งง่ายๆครับก็เสียบปลั๊กแล้วก็ประกอบใส่น็อตนิดหน่อยแค่นั้นเอง
ครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ iCloud อะไรได้เลยใช่ไหมครับเป็น Data ของบริษัทเลย
คือเปิดเปิดเครื่องมาปุ๊บพร้อมใช้งานได้เลยครับ
ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับเจ้า Tenko นะครับเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วก็เป็นฝีมือของคนไทยที่คิดค้นพัฒนาขึ้นมาเองด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับอยากให้คุณสองนะครับฝากอะไรท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับ ก็เราพัฒนาตัวอุปกรณ์นี้มาจริงๆจุดเริ่มต้นก็คือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านท่านท่านผบ.สุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับติดต่อมาเพื่อที่ต้องการที่จะ ได้เครื่องที่มีการเป่าแอลกอฮอล์สามารถแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ได้นะครับส่งข้อมูลขึ้นบนคลาวด์เรียกดูย้อนหลังได้อันนั้นคือจุดกำเนิดของตัวเครื่องเครื่องนี้นะครับเราก็ได้พัฒนามาสามปีกว่าแล้วนะครับจนมาถึงตัว Tenko Robot ตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็จะเอามาใช้ช่วยลดค่าใช้จ่ายเอามาใช้แทนคนที่จะไม่ต้องใช้คนในการตรวจวัดนะครับเพิ่มมาตรฐาน ของการทำงานนะครับสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้า ก็ตัวนี้ สนใจแล้วก็สามารถเข้ามาทดลองที่บริษัทหรือว่าติดต่อเข้ามาให้เราเข้าไป เดโมสาธิตการใช้งานได้นะครับ
ครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้า Tenko นะครับอยากอาจจะมีการเช่าหรือว่าซื้อเจ้า Tenko นะครับไปไว้ที่โรงงานของท่านนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับรวมไปถึงเบอร์โทรนะครับสามารถติดต่อคุณสองได้โดยตรงเลยนะครับวันนี้นะครับหมดเวลาของรายการ BTV Here We Go แล้วนะครับสัปดาห์หน้านะครับจะพาท่านผู้ชมไปไหนนะครับหรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรติดตามชมได้ในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ขอขอบคุณคุณสองมากสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราสมเกียรติคุณกำลังชม BTV ข่าวล้ำนำบริการ